ผมแจ้งเรทแล้วก็ชอบก่อนชั่งไปนะครับวันนี้เอาเรทแล้วก็ชอบหลังชั่งมาฝากศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนหกหกนะครับคู่แรกเนี่ยหลังชั่งเรทอยู่ที่นิติกรเหมือนเดิมครับตั้งต่อห้าสี่รูปร่าง สูงยาวเหมือนกันมวยซ้ายเหมือนกันคู่นี้มีอะไรคล้ายกันหลายๆอย่างนะครับมุมแดงนิติกรนี่น้องชายของวุฒิกรครับ เข่าแหลมเลยนะครับขึ้นคอเข่าแหลมเลยนอกก็พอมีฝีมือบ้างส่วน น้ำเงินเนี่ยเพชรตะวัน นะครับน้ำเงินนี่เพชรตะวันก็มาเช้ามาหนึ่งร้อยสิบสองเท่ากันคู่นี้ผมว่าน่ารองนะ ดูนอกอะ ฝีมือจะเหลื่อมเหลื่อมดูจะออกคมกว่าโดยเฉพาะหมัดซ้าย โดยเฉพาะหมัดซ้ายทำลายทรงของเพชรตะวันออกแม่นนะอ่าวงในเพชรตะวันก็มีขวางสู้มีขึ้นคอสู้คู่นี้ผมออกรองเลยครับ ผมออกรองที่เพชรตะวันเลยครับต้นๆดูฝีมือดีกว่าครับมีหมัดซ้ายด้วย ส่วนคู่ที่สองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับมุมแดงมาพอดีน้ำเงินมา หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะครับแก้วนาคาหรือว่าเดวิดมอทัศนัยครับซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดเกียรติเพชรนะครับ หลังช่างเนี่ยเรตตั้งต่ออยู่สิบเก้าส่วนน้ำเงินเนี่ยต่างศึกต่างสายทีแรกจะเป็นสายเพชรช่วงแต่ว่าตอนหลังนี่มังกรเพชร สายมูลสนุกเกอร์มาเข้าเวรมาเสียบแทนนะครับนี่จากสายศึกเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรเจอกันที่ช่องเจ็ดสีคู่นี้เรทสิบเก้าอย่างที่แจ้งไปว่าอยู่ที่แก้วนาคาผมยังชอบความเก๋านะครับเลือกออก ออกแน่นออกเน้นออกเจ็บเจ็บต้นๆดูว่าบรรยากาศดูว่าความเก๋าของแก้วนาคาไปก่อนครับ ส่วนคู่รองของรายการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ตอนแรกเหมือนตั้งไว้หนึ่งร้อยสิบแปดหรือเปล่าแต่พอชั่งเสร็จก็เป็นพอชั่งเสร็จก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับมุมแดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง ครับน้ำเงินมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับ อภิเดช อ่าอภิเดชดูว่าจะหนักกว่านะมีทีเด็ดทีขาดดีส่วนน้ำเงินเนี่ยมหาสมุทรดูว่าจะเร็วกว่าจัดจ้านกว่าคู่นี้มีสองอันตรายกล้าออกทั้งคู่นะครับแต่ผมยังชอบที่มหาสมุทรนะครับเลทหลังช่างตั้งต่ออยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แปด ก็เท่าๆกับเมื่อวานเลย ชอบที่มหาสมุทรนะครับเลือกที่ความเร็วที่ความจัดจ้านดูช่วงหลังอยู่เนี่ยดูว่าช่วงหลังเนี่ยกลับมาอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจอีกครั้งหนึ่งสภาพร่างกายดีวันดีคืนปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วดูว่าอาวุธเยอะกว่าด้วยนะครับดูว่าอาวุธเยอะกว่าด้วยก็ ระวังลูกหนักระวังลูกวินาทีทองของอภิเดชหน่อยที่เหลือผมดูว่ามหาสมุทรดีกว่าหน้าต่อครับคู่เอกของรายการคู่เอกของรายการนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ แดงหนึ่งร้อยยี่สิบลดสองปอนด์ครับน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบแปดมุมแดงหยกเคียรีนะครับเคยแพ้มา เดือนเจ็ดปีหกห้าแพ้น็อกที่ราชดำเนินนะครับ แต่ว่าช่วงหลังชกต่อเนื่องกว่าปีหกห้าชกอยู่ห้าครั้งนะครับมีแพ้อยู่หนึ่ง ส่วนน้ำเงินฤทธิ์นาคาหรือว่าโรเบิร์ตเดิมนะครับปีหกหก ชกอยู่สองครั้งดูว่าความต่อเนื่องเป็นรองแต่ว่าสถิติดีกว่าเพราะเคยชนะน็อกมานะครับคู่นี้เลทหลังชั่งตั้งต่ออยู่ที่ผู้ที่เคยชนะมาอย่างฤทธิ์นาคา ห้าสี่ นะครับอยู่ฤทธิ์นาคาหรือว่าโรเบิร์ตเนี่ย ห้าสี่ ต้นๆผมรู้ว่าไปก่อนหน้ากล้าเตะกล้าต่อยกล้าเปิดเกมนะครับเป็นฝ่ายกระทำไปก่อนซ้อมอยู่เกียรติเพชรชกกลางวันดูแรงปลายของฤทธิ์นาคาดีกว่าด้วยหยกเคียรีจะทำก็นู่นแหละครับหลังจากยกหนึ่งยกสองยกสามผ่านไปแล้วถ้าจะกินก็ต้องกินที่วงในแต่ต้นๆผมว่าเข้าก่อนได้ลุ้น เปิดเกมเดินต่อยไปเรื่อยของฤทธิ์นาคาก่อนนะครับเคยชนะมาด้วยก็ประมาณนี้นะครับสี่คู่มวยไทยเจ็ดสีอย่างลุ้นมวยกับเอกชุมพรก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วย แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ